สวัสดีครับกับผมชื่อเด็กชายฮานาฟีตาเยะมาจากโรงเรียนจงผามูนิธิอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ผมเป็นตัวแทนเยาวชนโครงการฮีโร่สานฝันปันรักเพื่อน้อง 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มาจากจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส สงขลา และสตูล จำนวน 26 คน ได้ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมณประเทศอังกฤษ ผมต้องขอขอบพระคุณ ท่านเจ้ากรมยุทธบริการทหารที่ให้การสนับสนุนในโครงการฮีโร่สานฝันปันรักเพื่อน้อง 5 จังหวัดชาย
เป็นกำลังที่ดีของชาติต่อไปนะครับ ขอให้ไปศึกษาความรู้มาแล้วก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เราคนไทยด้วยกันนะลูกนะ คนไทย น่ารักมาก ครูฝึก
อีกทีครับ
หนึ่งสองสาม
ดีนะ ไปไหนไปเป็นครูแล้วภาษาอังกฤษได้ไหมลูก
ได้ครับ
อ้าวชิบหายแล้วมึง
มีพี่เลี้ยงคนสอนภาษาอังกฤษครับ
นี่เหรอ
นี่เขาเป็น